สวัสดีค่ะ สวัสดีวันฝนตกชุ่มฉ่ำเลยนะคะ เปียกฝนกันเลยทีเดียวนะคะ มีรถมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ MG3 1.5d hatchback เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2018 ค่ะ ไมล์วิ่ง 20,000 กิโลเองนะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้น ดาวน์ 20,000 บาท ส่งเดือนละ 6,000 บาทเองนะ รถคันนี้ใหม่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ นี่ค่ะ รถสวยมากๆเลยนะ ขนาดรถเปียกฝนยังดูดีขนาดนี้เลยนะ MG3 1.5D นะคะ hatchback เกียร์ออโต้ปี 2018 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะของเราอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้น รถสวยมากๆเลย แล้วก็เป็นรถที่ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ดูเลขไมล์นะคะ คันนี้ 20,000 กิโลแท้ๆเลยนะคะ รับประกันให้เลยนะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเสียงนะคะ AM FM AUX USB นะคะ ใส่แผ่นดิสได้ 6 แผ่นนะ ดูผ้านะคะ เป็นลายบลูเบอรี่นะคะ สวยสุดๆเลยค่ะ คันนี้สภาพดีมากๆเลยนะคะ 289,000 บาทเท่านั้น ได้รถแฮชแบ็ก5ประตูไปใช้นะ สวยมากขับดีเครื่องเงียบมาก และไมล์วิ่งน้อยแค่ 20,000 กิโลแท้ๆนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ รถสวยอย่างนี้ แล้วก็เป็นรถสีแดงด้วย สีแดงสีสวยสดใสมากๆเลยค่ะ 1,500 ประหยัดน้ำมันนะคะ ด้านหลังขนของได้เยอะนะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ น่าใช้เครื่องเงียบนะ เติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะคันนี้ ราคาเบาๆนะคะ สอบถามรายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะ สภาพป้ายแดงไมล์วิ่งน้อยเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เครื่องเดิมเลยค่ะ เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ รถสภาพป้ายแดงนะ ใหม่กว่านี้หายากแล้วนะคะ MG3 1.5D นะคะ hatchback เกียร์ออโต้ปี 2018 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะหรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050 858 มาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ